นะคะ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะมาฟังคำวิเคราะห์วิจารณ์จากคณะกรรมการรวมถึงวิชาด้วยเลยค่ะเริ่มด้วยครูพยงก่อนเลยค่ะ
จากนครสวรรค์นะครับ
แม่วงพิทยาคม
ที่ร้องเพลง เกษตรทฤษฎีใหม่
ทฤษฎีใหม่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของ นักเรียบเรียงเสียงประสานทั่วไปนะครับถ้าเพลงเกี่ยวกับพระราชาหรือพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย มักจะคิดในใจว่าจะต้องทำ intro ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเลยก็เล่นได้หนาแน่นขึ้นเหมือนพระราชานั่นเองนะครับ
โอ้
จุดเด่นของเพลงนี้ผมชอบการวางคอร์ดการวางเป็น step step เนี่ยมันลื่นไหลดีมากเลยแต่ว่าขอติอยู่นิดหนึ่ง
ครับ
กำลังฟังเพลินๆแล้วมาสะดุด ชึ่งช่างชึ่งช่างนึกว่าเปลี่ยนเพลงใหม่
เป็นโชว์เต้นกำลำเคียวอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ตรงนี้ทำให้ตกใจมาก
รู้สึกจะใช้เพลงเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวย้อนย้อนเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวใช่ไหมครู
ใช่ใช่ ในความคิดส่วนตัวนะไม่ควรจะเปลี่ยนตรงนี้
ครับ โอ้
ไม่ควรจะเปลี่ยนเพราะว่าทำให้มันเหมือนสะดุดแต่จะแพ้จะชนะอะไรวันนี้ก็ต้องไปปรับปรุงใหม่เพื่อให้มันเป็นสัดส่วนเพลงที่ดีนะครับ
อีกหนึ่งโรงเรียนค่ะ
บอสโกพิทักษ์ครับ
บอสโกพิทักษ์นะครับ
ครับ
ชอบต้องเกริ่นอ่ะ เข้าใจวิธีคิดแทนที่จะขึ้น intro เพลงมาแล้วก็ร้องเลยนะแต่ เอาท่อนท้ายของเพลงนี้มาขึ้นเป็นบทเกริ่นแล้วก็เข้า intro เขาเปลี่ยนตลอดนะพอจบท่อนหนึ่งปั๊บเขาจะเปลี่ยนสไตล์การเล่นการโซโล่เปลี่ยน brass ทั้งทีมโซโล่มั่งแล้วก็มาเปลี่ยนโซบาโน่ก็ต้องชมว่าโซบาโน่เขาเป่าดีนะเด็กผู้หญิงคนนี้ใช้ได้เลยทีเดียว ภาพรวมทั้งสองวงเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะครับมันดีคนละอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีทั้งสองวงนะครับ
เอาปรบมืออีกดีคนละอย่างเรื่องร้องแล้วครับครูสลา
น้องเอมใช่ไหมฮะจากแม่วง ครูชมว่าหนูเป็นคนร้องเก่งมากนะ <coughs> ต้องบอกว่าเก่งเลยนะฮะ คือเพลงนี้นี่ คำยากมาก จังหวะพื้นๆก็จริง ทำนองไม่ผาดโผน แต่ว่าคำเยอะ และก็มักจะปิดด้วยคำตายคำที่สะกดด้วยแม่กบกดกบแต่ที่ครูชมว่าหนูร้องเก่งเพราะว่าหนูร้องไม่พลาด และหนูร้องเหมือนหนูร้องง่ายเลย ในขณะเดียวกันแก้วเสียงก็มีพลัง เสียดายตรงที่ว่าท่วงทำนองของเพลงไม่ได้สามารถดึงเอาสิ่งที่หนูอาจจะมีมากกว่านี้มาให้ครูได้ฟังเท่านั้นเอง ครูคิดว่าถ้าเลือกเพลงโดนหนูจะมีพลังมากกว่านี้ ชื่นชมนะครับ
อ้าว
มาถึงน้องแคทไม่อยากเชื่อว่าเป็นเด็กหญิง บุคลิกดาราจริงๆนะคือมีความลงตัวมากแก้วเสียง คมชัดสดใส ติงนิดหนึ่งถ้าหากว่าจะเทียบความไพเราะคือยังแหลมไปนิดนึงอาจจะเป็นเพราะยังเด็ก แต่ยังเป็นเด็กหญิงและขนาดนี้นี่เก่งถือว่าต้นทุนสูงมากแล้วสาวเพชรบุรีเป็นเพลงที่ส่งมาก ใครเข้าถึงเพลงนี้อย่าว่าแต่เต็มร้อยเลยเอาแค่สัก80ขึ้นนี่ก็ถือว่าสอบผ่าน วันนี้ครูให้หนูเกิน85
โอ้โห โรงเรียนแม่วงนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่มาดูเรื่องเสื้อผ้า ครูชอบนะครับกับท้องไร่ท้องนาแล้วทำทฤษฎีใหม่เนี้ย จะแบบข้าวเหลืองอารามคือมีผลแล้วร่ำรวยอะไรเงี้ยโอเคคิดออกแล้วก็ ใช้วัตถุที่เป็นคุณไม่แน่ใจนี่เป็นศาสตร์หรือเสื่อหรืออะไรสักอย่างแล้วเอามาแต่งเพื่อไม่ให้กระโดดจากกลุ่มที่เล่นเป็นบ้านๆกับวิธีการเล่าบอกว่าเอาอะไรมาทำอันนั้นครูเห็นด้วยนะครับมาดูลายเต้น วันนี้ลายเต้นครูโอเคแบ่งกันรับแบ่งกันสู้แบ่งกลุ่มแบ่งก้อนค่อนข้างทำได้ดีเลยนะแล้วเรื่องหนึ่งที่แนะนำไปตรงนี้ก็เหมือนครูประยงพูดเลยครับถ้าจะเล่นตรงนั้นครูเห็นด้วยนะมันเป็นเรื่องวิธีการคิดใหม่ๆแต่อย่าเอาไปไว้ตรงโซโล่เอามาไว้ตรงท้าย พอข้าวมันเหลืองเรืองรองทำทฤษฎีใหม่ร่ำรวยฉลองเลยสนุกสนานอยู่ตอนจบถ้าเราไปไว้ตรงกลางพอเราโหนกลับมาหนึ่งนักร้องจะเข้าคีย์ไม่ถูกจะเพี้ยนนักดนตรีจะกลับมาไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องวิชาล้วนๆนะครับเอาคำคุณปรับปรุงครับขอดูโชคดีครับ
ครับผม
บอสโกครับสาวเพชรบุรี อันดับต้นมาดูเรื่องเสื้อผ้าก่อนนะครับ เสื้อผ้าเนี่ยพอมองปั๊บ สาวเพชรบุรีผ้าของเพชรบุรีมันมีผ้าของราวพวนเขาจะมีราวโซ่งราวพวนอยู่ที่เพชรบุรีนะฮะสาวเพชรแต่ผ้ามาแต่งเนี่ยมันเหมือนลายอีสานฉะนั้นเอามาแต่งเพลงนี้มันผิดฝาผิดตัวนิดนึงคราวนี้มาดูเรื่องลายเต้น
ครับ
วันนี้ แข็งไปนิดนึงกับการที่ผู้หญิงต้องโศกเศร้าเพลงนี้ยิ้มยังไม่ได้เลยไม่มีท่อนไหนจะยิ้มเลยชื่อมันเศร้ากว่านี้แล้วคนนี้ลายมันแข็งมันเห็นลายแล้วป๊าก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 ขึ้นอย่างเงี้ยเฮ้ยมัน leader ชัดๆเลยวันนี้เรื่องเต้นได้น้อยมากนะได้น้อยมากจริงๆได้น้อยเรื่องเต้น แต่คราวนี้มันมีเรื่องอื่นมาอุ้มไว้เยอะกับภาพรวมบวกกันแล้วใครจะได้มากกว่ากันขอให้สองเรียนโชคดีครับ
และโรงเรียนที่2ที่ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้าย ได้แก่ โรงเรียน บอสโกพิทักษ์ครับจากจังหวัดนครปฐม เป็นผู้ผ่านเข้ารอบไปนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะเราจะไปคุยกับโรงเรียนแม่วงพิทยาคมนะคะจากจังหวัดนครสวรรค์ก่อนน้องเกม
วันนี้ไม่ผ่านเข้ารอบ
แต่ทำได้ดีมากๆเลยรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาในรายการชิงช้าสวรรค์
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรวันนี้มีใครจากที่บ้านมาเชียร์ไหมคะคุณพ่อคุณแม่มาไหม
เอาไปเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่เลยลูก กอดปลอบใจลูกสาวหน่อยแล้วก็สนับสนุนลูกสาวต่อไปนะครับ คุณพ่อมีอะไรจะคุย พูดกับลูกสาวหน่อย
ครับก็ไม่เป็นไรครับถือว่ามาหาประสบการณ์ เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาอีกคนนะครับ
โอ้
ขอบคุณนะครับ
ผมจะรอนะ มาไอตัวเล็กคนเก่งมาลูก
14 เองค่ะวันนี้เราผ่านเข้ารอบแรกแล้ว
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มายืนบนเวทีชิงช้าสวรรค์นะคะ แล้วก็ ทางโรงเรียนบอสโกพิทักษ์นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กับโรงเรียนแม่วงวิทยาค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่ เล็กๆเลยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
โอ้
วันนี้นะคะโรงเรียนที่2ค่ะที่ผ่านเข้ารอบ8ทีมนะคะนั่นก็คือโรงเรียนบอสโกพิทักษ์จากจังหวัดนครปฐมค่ะรับทุนการศึกษาจากผลิตภัณฑ์โรซ่าและยาสีฟันซิสเทมา 20,000 บาทค่ะ
และสำหรับโรงเรียนแม่วงพิทยาคมจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะค้นหาโรงเรียนที่3แล้วค่ะที่จะเข้ารอบ8ทีมนะคะโรงเรียนไหนนะคะจะได้เป็นโรงเรียนที่3ต้องมาติดตามชมค่ะในรายการชิงช้าสวรรค์นะคะเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ 4:30 นทางโมไนทีวีวันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ